อ่ะแล้วตอนนี้นะฮะเราอยู่กับอีกเอ่อหนึ่ง นักแสดงนะฮะที่ เอ่อยังมีลมหายใจนะฮะเชื่อว่ายังมีลมหายใจนะครับผมก็ เอ่อ เป็นนักแสดงที่ หลายๆหลายๆพื้นที่หลายๆเรือนจำ หลายๆสถานที่บำบัด
หลายๆคนแนะนำ
หลายๆคนแนะนำนะฮะ กับเอ่อ นี่ วันนี้มาถ่ายเรื่องอะไรครับเนี่ย
วันนี้ก็มาถ่ายเรื่องอีเรียมซิ่งฮะ
อ๋อรับบทเป็นอะไรฮะ
ก็พระเอกของท้องเรื่องนี่แหละครับผม
เป็นพระเอก
ครับผม
อ๋อ เป็นงานการทำงานถ่ายหนังกับ ในการที่เราแบบ ดูดอย่างเงี้ยมันยากกันไหมแตกต่างกันไหม
ดูจะยากกว่าฮะ ถ่ายหนังนี่ตรงไหนก็ถ่ายได้
อ่ะแล้วเวลาเราดูดล่ะ
ดูต้องหามุมนิดนึง
เอาเราดูดแบบ
แม่โจง
ตามโลอย่างเงี้ย
โจงขึ้นไม่ได้
เอาเพราะอะไร
location ก็ต้องมีลมน้อยๆที่สำคัญก็ต้องไม่มีตำรวจผ่าน
อ๋อต้องมีลม เอาอย่างแบบเอาฉากในหนังก็จะมีตำรวจเข้ามาเข้าฉากของเรามี
location การดูดของเรานี่มีตำรวจไม่ได้
อ๋อเหรอ
อ่า
นักแสดงตกใจเลย
มันจะทำให้นักแสดงตกใจ
อ๋อ
แล้วระยะเวลาการดูดก็จะสั้นลง ครับผม
เคยใช้เวลาดูดนานไหม
นานมากไม่ดีฮะสุ่มเสี่ยง
อ๋อเหรอเอาอย่างหนังนี่ชั่วโมงครึ่ง
ดูดนี่ก็น่าจะประมาณไม่ถึงสิบนาที
อ๋อจบเลย
รีบดูดรีบเคลียร์อุปกรณ์ฮะ
เหรอฮะ
แล้วก็เลิกกอง
แล้ววันนี้เข้าเข้าฉากผมเห็นมีม้ามาสองตัวนี่ เป็นของใครฮะ
ก็ของทีมงานเราเนี่ยเอามาดูดฮะ
อ้าวไม่ได้มาขี่เหรอ
ดูด ไม่ได้มาขี่เอามาดูด
อ๋อ
ฉากที่พระเอกสู้กับโจรเนี่ย
ฮะ
อ่าพระเอกก็จะหมดแรง
ครับพอหมดแรงปั๊บ
ก็หักขาม้ามา
หักสี่ขาเลยอ่ะ
หักทีละขา
อ๋อ
อ่าหักเก็บไว้แล้วมันจะชื้น ครับผมนี่มึงถามเหี้ยอะไรเนี่ย เออ
อ่ะ
คัด